สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำปกคลิปนั่นเองนะคะ ปกคลิปนี้ต้องมีแอปนี้นะคะ ช่วยในการตกแต่งนะคะ โอเคค่ะ เรากดเข้าไปในตัวแอปต้องมีรูปภาพที่เราต้องการด้วยนะคะ จะเอารูปนี้ลงเหมือนกันเนาะ โอเค โอ้แล้วก็มากดที่แกลเลอรี่นะคะ หรือไม่ ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ภาพที่เราถ่ายนะคะ เราก็แบบ กดเอาเลยนะ Favorite นะคะ กดที่มา Favorite เนี่ยนะคะ แล้วก็กดรูปที่เราต้องการเลยนะคะ เราต้องการรูปที่มันเป็น YouTube นี่นะคะ กดเลือกเลยค่ะ กดเลือกเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เป็นแบบประมาณ ให้เลือกแบบ Fairy Tale ประมาณ Baby Baby เป็นถึงเด็กนะคะ Original คือเป็นเหมือนเดิม เราจะเลือก Original ใช่ไหม เขาเรียกว่า Original ใช่ไหม ไม่รู้เลยเนาะ โอเค <coughs> โอ้ เสียงคอ โห เสียงหายไปหน่อยนะคะ มัน โอเค กดเข้ามาตรงที่ข้อความเลยนะคะ ตัว T นะคะ อาจจะ โอเค จริงๆก็ไม่น่าว่าเผื่อมันทำได้นะ เขียนบวกตรงนี้เลยได้ไหม ได้เนาะ บวกอะไรดี บวก สอนใส่แล้วกัน จริงๆเราก็เป็นคนที่แบบคิดเองไง คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำถูกหรือเปล่าไม่แน่นะคะ คือดูของพี่คนนึงมาเสร็จแล้วก็จริงๆทำไม่ได้นะคะ มันไม่มีตัวแบบภาพขนาดย่อมันไม่มีนะ ปก คลิป นี้ป่ะ เสร็จแล้ว ก็จะมีเป็น ตัวประจำแล้วก็จะมีเป็นตัวแบบบวกนะคะ แล้วเราก็จะเลือกใส่อะไรดี หา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย อ๋อ เฮ้ย ข้างๆเล็กๆนิดนึงนะ สีส้มได้ไหม ไม่เหมาะ มันต้องเอาสีแบบแจ๊ดๆ หรือสีดำ ประมาณเนี้ย โอ้โห เชี่ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอ้ย ปรับหน่อย ปรับหน่อย ไอ้นี่ก็เล็กเกินว่ะ มึงไม่เข้าใจชีวิตกูเลยเหรอ โอ้ มันแหลกอ่ะ ไม่แหลกได้ไหม รอให้มันหายแหลกก่อนดีกว่าเนาะ พอได้ปะ ประมาณ 40 ดีไหม อ๋อ ล้มเหลวเหรอ เอาเข้มเลย แดงเลยไหม เฮ้ย แดงก็ยิ่งไม่ได้นะเว้ย แดงนี่เนียนเลยแหละ สีดำหน่อยก็แล้วกันเนาะ ลด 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 เหลือ 25 เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ต่อไป ก็ใส่ลูกเล่นอะไรนิดๆน้อยๆนะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ อะไรอะ นี่คืออะไร อ๋อ เป็นแบบความที่เราใส่มา แต่เราไม่ใส่ดีกว่า เอ๊ะ ใส่ดิ เพิ่มความสวยงามไหม อ่ะ งั้นก็เอานี้แล้วกัน โอเค ไม่น่านะเว้ย ไม่น่าด้วย แล้วก็จะเอาเลือกสวยๆงามๆนะคะ กรอบเป็นกรอบคล้ายๆรูปอะ กรอบรูปนะคะ เฟรมปะ เขาเรียกว่าเฟรมปะ อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ เสร็จแล้ว โอเค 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 เสร็จแล้ว งั้นกลับหน้าหลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็ แต่เราจะไม่ใช้นี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้เป็นคลิปนี้นะ ต่อไปก็กดเข้าไปที่ Google เลยนะ เข้ามาแล้วก็จะเจอเป็นพิมพ์ว่า YouTube นะคะ ของเราก็พิมพ์แล้ว โอเค เพราะว่ามันติดอยู่แล้วตรงนั้นไง ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะ กดเข้าไปที่ YouTube เลยนะคะ มันก็ จะมีให้เลือกว่า YouTube ของจริงหรือแบบเบราว์เซอร์ YouTube เบราว์เซอร์จะเลือกเบราว์เซอร์นะคะ ห้ามเลือก YouTube นะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้ แล้วเราก็ต้องใช้แบบ คล้ายๆคอมอ่ะ เป็น เดสก์ท็อปอ่ะ เดสก์ท็อปอ่ะ ใครรู้จักบ้าง ถ้าใครรู้จักก็โอเค ก็อาจจะทำได้นะ ถ้าใครไม่รู้จัก เดสก์ท็อปเป็นไง จริงๆอ่ะ คือตอนเด็กๆอ่ะ อยากทำมาก แต่ไม่รู้จักเดสก์ท็อปคืออะไร เดสก์ท็อปคืออะไร งง ไม่ โอ้ ค้นหาคำว่า เดสก์ท็อป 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 คืออะไร เนี่ยมันก็ได้คล้ายๆของคอมนะ หรือก็จะคล้ายๆคอมอะ โอเค เอ๊ะ ต้อง กดไอ้ที่ ตัวของตัวเองนะคะ กดใน รูปแนวของตัวเอง นะคะ ยาวอ่ะ ไม่ยาวหรอก กดไม่ได้อะค่ะ เดี๋ยวงงแป๊บ เราต้องกดเข้าวิดีโอผู้สร้างให้ได้นะคะ ถ้ากดไม่ได้นี่คือ ไง กดให้ได้นะคะ เอา เนี่ยกดเข้ามาให้ได้นะคะ แล้วกดไปเรื่อยๆ กดให้ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา แล้วก็กดที่ ไม่ได้เปลี่ยนนะ ไม่ได้กดเปลี่ยน ไม่ได้ตั้งใจที่จะกดเปลี่ยน อีบ้า <laughs> เกี่ยวกับฉันนะ อะไรไม่รู้ช่างมัน เราไม่สนนะ เราจะสนวิดีโอผู้สร้างนู่น มันไม่ค่อยกดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะแบบ แคสเกมเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่แคส กดให้ได้ดิวะ ทำไมกดไม่ได้อ่ะ เชี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็ไปไม่ได้อีกอ่ะ อะไรอ่ะ เนี่ยกดได้แล้ววิดีโอสร้างรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะคะ รอนะห้าม ถ้าใครอยากได้ความสะดวกก็ทำ อีกแบบหนึ่ง กดตรง ตรงไหนวะ ความคิดเห็น3อะไรไม่เข้าใจ ดูนะไม่ได้ดูคอมเมนต์ กดยากชิบหาย โอ้ยเมื่อกี้แม่มานะคะก็ขอโทษเลยนะ อุ๊ย อะไรเนี่ยคอมเมนต์มีด้วยเหรอ ไม่กี่นาทีอ่ะ ใครมาวะ คอมเมนต์เราจะอ่านคอมเมนต์ อ๋อไม่มีคอมเมนต์3เลย มันมีแค่คอมเมนต์2เราก็ตอบไปแล้วนะคะ คืออะไร เขา คิวคุงเหรอ คิวคุงเกมเมอร์ใช้ TH ช่างเหอะ ช่างหัวมันเลย ว่าอะไรอะมี81รายการโอ้โหขอยินดีด้วยนะครับผม81รายการเทไว้เทไว้ทำไม่ได้ แค่นิดเดียวเองว่ะเรามีแค่สมาชิกแค่5คนอะ เรา อะไรของเราอะแค่กดที่แก้ไขเลยนะนอกเรื่องแล้วเมื่อกี้ ยังจะมีคนติดตามน้อยกว่าเรานะ ถามว่ามี5คน81คนได้ยังไง คือเราอะ มีอยู่52คนในช anel เก่า แล้ว เราไปเปลี่ยนช anel คือเป็นช anel เนี้ย แล้วยังไงเราก็รู้สึก จะเปลี่ยนแล้วอะอย่างน้อยเราก็เปลี่ยน ไปนะ กดให้ได้ดิวะ เสียงแหบลงไปเรื่อยๆวะ อยากจริงๆจะให้ต่อ part 2แล้วนะ ฉันจะไม่ไหวกับแกจริงๆนะไอโทรศัพท์ป้า แล้วเราก็กดมาที่ภาพขนาดย่อนะคะ มันก็จะมีข้างล่างภาพไอ้สามภาพเนี่ย ประมาณว่าไอ้สามภาพเนี่ย ไอ้สามภาพอะไอ้หนึ่ง เนี่ย ไอ้ภาพแรกภาพที่สองภาพที่สามแล้วก็ มันจะมีเห็นไหมตั้งภาพขนาดย่อเห็นไหมมันจะแบบภาพขนาดย่อ แล้วเราก็กดไปที่เปลี่ยนภาพเลยเนาะถ้าใครแบบมีแล้วอยากเปลี่ยนใหม่ โอเคนะคะเราก็จะมีเป็น อะไรวะนี่นะ เราก็เลือกใส่แล้วก็จะเลือกใส่อันเดิมนะคะ อันนี้เป็นรูปปู่ข้างบ้านนะคะปู่ที่เราอยู่ข้างบ้านเราแอบถ่ายเล่นนะคะ ขำๆไม่มีอะไรนะคะ เนี่ยก็เปลี่ยนภาพอย่างเรียบร้อยนะครับผม แค่นี้เลยนะคะก็ ง่ายๆไม่มีอะไรเยอะนะก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง กดได้ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะข้างบนก็มีนะ ก็คลิปนี้ก็ยาวไปไหม ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย